สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤษณพัฒน์เมืองทาชื่อเล่นว่าพีพีนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องความรักครับ ความรักกับเป็นทุกข์ความรักนั่นเองนะครับ ความรักนะครับก็ความรักคือสิ่งที่สวยงามนะครับ แต่ก็ไม่ได้สวยงามเสมอไปนะครับ สิ่งที่สวยงามคืออะไรหนึ่งได้เลี้ยงกันได้นอนหนุนตักกันได้จับมือกันเขาเรียกว่าสิ่งที่สวยงามนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นได้ลอกการบ้านกันนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่สวยงามนะครับหรือเป็นสุขนะครับ แต่ความรักนะครับ ไม่ได้เป็นสุขนะครับ เกิดคิดมากนะครับ คิดมากความรัก บางครั้งบางครานะครับ ความรักก็ถามว่าดีไหมดีนะครับ แต่เกิดเราคบกับคนบางคนเนี่ย มันยากนะครับ ที่สำคัญมันมีทุกข์นะครับ มันมีทุกข์มันทุกอย่างทุกสิ่งนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถูกทุกอย่างทุกสิ่งนะครับ ความรักไม่ได้มีทุกข์นะครับ แล้วไม่ได้มีสุขเสมอไปนะครับ ถ้ามันได้ประสานผสมกันนะครับ ทุกข์ความรักกับสุขความรักมันจะประสานกันนั่นเองนะครับ คนเรานะครับ ทุกความรักนะครับ แต่อันอยากคบกับคนที่เรารักไปนานๆนะครับ ใครอยากถามนะครับ ไอ้คนอยากคบกันนะครับ ก็คือหนึ่งต้องทำหน้าที่ตัวเองให้มันดีที่สุดครับสองนะครับ ใช้โอกาสนั้นให้เป็นประโยชน์นะครับ โอกาสความรักโอกาสดูแลเขาโอกาสอยู่ข้างๆเขานะครับแล้วสักวันคนที่ไม่เคยเลยนะครับ พูดที่ไม่เคยมีแฟนเลยนะครับ ก็อาจจะได้โอกาสนะครับ แต่ว่าได้โอกาสน้อยครับ ขอให้เรานะครับได้ทุ่มเทกับความรักสิ่งที่เราสร้างสรรค์นะครับ รักความรักนะครับ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ แต่ความรักมันใช้หัวใจและความพยายามด้วยนะครับและความมุ่งมั่นนะครับ มันก็เหมือนที่เราทำอะไรสิ่งบางสิ่งนั่นแหละครับ แต่เราไม่มีความมุ่งมั่นนะครับ มันก็ไม่เป็นผลความรักก็เหมือนกันนะครับผม คลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวหาใครที่อยากให้ถ่ายคลิปอะไรนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยววันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งใต้คลิปด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ